กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม วันนี้จะเป็นเมนูตำซั่วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตำซั่วน้ำปลาร้าแซ่บๆเนาะ แล้วก็ไส้กรอกอีสานวุ้นเส้นเนาะ แล้วนี่ก็ไส้กรอกวุ้นเส้นเหมือนกันเนาะ แกมพริกพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยวันนี้ตำน้ำข้นๆแซ่บๆเนาะ ใส่เม็ดกระถิน โอ้บอกเลยว่า น้ำข้นๆนี่ลำแต่ลำว่าพ่อแม่พี่น้อง ลุยกันเลยดีกว่านะครับ หาข้าวหาปลามานั่งกินด้วยกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่ได้กินนานนะ อืม อืม เปรี้ยวเผ็ดใส่มะกอก ป๊าดหวานขนาด แซ่บหลาย เปรี้ยวๆแกล้มพริกสดเข้ากันมากเลยพ่อแม่เนาะ โอ้เหมาะขนาด อู้เผ็ด อืม ป๊าด ลำขนาด เผ็ดแท้เผ็ดว่า รสจัดพ่อแม่พี่น้องเนาะ ใครชอบรสจัดเผ็ดเนี่ยโหใช่เลย ตำซั่ว แบบข้นๆเลยครับผม โอเคครับผม เผ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องเผ็ด เผ็ดเปรี้ยว เพราะว่า ใส่น้ำปลาร้าข้นๆเนี่ยพ่อแม่พี่น้องซึ่งน้ำปลาร้าข้นๆเนี่ยซึ่งมีความเค็มอยู่แล้วเนาะ เปรี้ยวเผ็ดต้องตาม ยิ่งข้นยิ่งน้ำปลาร้าข้นเท่าไหร่ใส่เยอะเท่าไหร่เผ็ดต้องหนักเปรี้ยวต้องหนักเนาะถึง รสชาติมันถึงจะไปดึงๆกัน จะได้กลมกล่อมจะได้เผ็ดเนาะแต่ถ้าเราใส่พริกน้อยใส่มะนาวน้อยนี่โอ้เค็มโดเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าน้ำปลาร้านี่ จะจะโดดเด่นเลยครับผมเนาะต้องใส่เข้าไปตัดไปเนาะทั้งเผ็ดและเปรี้ยว ครับผมความหวานก็หวานใส่หน่อยๆแล้วก็เอ่อได้ความหวานจากมะกอกมะกอกเนี่ย ใส่กับไม่ใส่เนี่ยต่างกันมากเลยนะพ่อแม่พี่น้อง ไม่ใส่เนี่ยรสชาติมันจะไปไม่ใส่เนี่ย รสชาติจะไปอีกแบบนึงเลยครับผม คือถ้าใส่เนี่ยผมว่านะเพิ่มอรรถรสรสชาติเพิ่มขึ้นมาเป็นโห หลายเท่าเนาะลำแต้ลำว่าเนาะมะกอกนาเนี่ย ไส้กรอกอีสานพ่อแม่พี่น้องเนาะไม่ได้กินนานแล้วไส้กรอกเปรี้ยววุ้นเส้นเนาะ โอ้ลำขนาดแก้มพริกสดแก้มขิงแก้มผักแก้มอะไร นานๆได้กินทีโอ้โหรสชาติแบบ โอ้ ลำแต๊ลำว่า ก็โอเคครับผม พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับผม ถ้าใครไม่มีเมนูอยู่ในใจ ก็จัดเมนูนี้ได้เลยเนาะ ตำซั่ว พ่อแม่พี่น้อง ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ต้อมซ่าอีกเช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ต้อมซ่าด้วยเด้อ จะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้อมซ่าพากินโชว์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ พ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดีครับ